สวัสดีครับ ช่องเพื่อนกันคอมพิวเตอร์นะครับ พบกับผมไตรรักเช่นเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยผมยังไม่รู้เลยผมจะตั้ง ชื่อเรื่องคลิปผมว่าอะไรดี คอนเทนต์นี้ว่าอะไรดีนะฮะ เอาเป็นว่าผมมาเล่าเรื่องดีกว่านะครับ อ่ะนะสำหรับคนที่ชอบซื้อของออนไลน์นะ ผมก็ซื้อทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะฮะแต่เวลาเวลาการซื้อสินค้าเนี่ย ผมจะซื้อ เป็นเฉพาะร้านไปเลย ร้านที่เราเชื่อถือได้ เฉพาะร้านใดร้านหนึ่งไปแบบ ยาวๆ ซื้อแบบบ่อยๆ แล้วก็ยาวๆ ทำไมถึงซื้อแบบ ไม่ไปหาร้านที่มีโปรโมชั่นถูกๆ มี เอ่อ อะไรที่เป็น เอ่อเอาง่ายๆว่าราคาถูกแหละนะครับ เพื่อที่ได้เป็นราคาที่มาขายแล้วมันได้กำไร แต่มันมีเหตุผลในการซื้อนะครับ การที่เราจะไปหาซื้อของถูกมาขาย แล้วเราไปได้ของที่มันไม่มีคุณภาพเนี่ยนะครับ มันก็จะส่งผลต่อการทำงานของเรา ต่อการขายของเรานะครับ คราวนี้เนี่ยผมก็จะมีวิธีการซื้อของผมก็คือว่า ผมจะซื้อกับร้านที่ ร้านเดียวเจาะจงไปเลยนะครับ เพราะว่าเวลาสินค้าเวลามันเสียหายเนี่ย เราจะเคลมง่ายร้านเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องไปนั่งหาบินว่าเออสินค้าตัวนี้ซื้อร้านที่ร้านไหนซื้อที่ไหน มันเหนื่อยมันยุ่งยากนะครับ เราก็เลย มี เป้าในการซื้อเนี่ยอยู่ที่ร้านร้านใดร้านหนึ่งนะครับจำนวนเยอะๆนะครับ นะฮะจำนวนเยอะๆนะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ยครับนี่บินนี่คือบินซื้อของผมนะ นะครับ ก็เยอะขนาดนี้นะครับ บินซื้อนะครับ อันนี้บินซื้อนะฮะ ก็ จะให้รู้ว่านี่คือเวลาผมซื้อร้านใดร้านหนึ่งจะเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหากันนะครับ เดี๋ยวมาเล่าเลยเล่าสู่เนื้อหากัน ผมซื้อ เอส เอส ดี นะครับ จำนวนเยอะเลยนะครับ ช่วงช่วงโควิดอ่ะในช่วงแบบ หนึ่งถึงสอง ปีมาเนี่ย ช่วงโควิดเนี่ยผมซื้อ เอส เอส ดี มาสำหรับอัปเกรดลูกค้าเนี่ยเยอะมาก นะครับ แล้วมันเป็นความโชคร้ายนะครับ ผมไปเจอ เอส เอส ดี บ้ายี่ห้อหนึ่งนะครับ มันเสียทีเดียวแบบเป็น ยี่สิบสามสิบ ตัวนะครับแต่ผมซื้อซื้อเป็นซื้อเป็นร้อยอ่ะ มันก็เลยมาเสียแบบ เอส เอส ดี ตัวนี้ก็ไม่ได้ว่ามีมีมีชื่อไม่มีเป็นแบรนด์อะไรที่เป็น local หรือว่าแบรนด์ที่มันไม่มีใครรู้จักในท้องตลาดนะขึ้นต้นด้วยตัว K เนี่ยนะครับ มันถือว่า มีชื่อเสียงนะครับพอสมควร แต่คุณภาพในการผลิตของมันกลับมาเน่าแบบว่าเน่าทีนึงเป็นล็อตเลยนะฮะเน่าแบบล็อตเลย เสียแบบว่าเยอะมากนะครับ คราวนี้เวลาเราซื้อเนี่ยเราก็รู้ว่ามันมีประกันละสามปีนะครับ เสียเยอะๆเนี่ย เราก็เลยทำการเอาไปเคลม การเคลมเนี่ยเวลาผมซื้อผมซื้อออนไลน์ผมกดผ่าน Shopee นะครับ ซื้อกดผ่าน Shopee มาทีหนึ่งยี่สิบตัว สิบตัว ยี่สิบตัว สิบตัวอยู่ประมาณเนี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ คราวนี้เวลาเคลมเนี่ยมันปัญหาละ เวลาเราส่งไปเคลมมันโหโคตรยุ่งยากเลย ผมขับรถไปเคลมนะครับ ที่หน้าร้านเลย เอาของไปเคลมที่หน้าร้านนะครับ เออไม่สิ เดี๋ยวครั้งแรกผมฝากคนรู้จักไปเคลมก่อน แล้วคนก็เอาเอาบิลตัวนี้ถ่ายส่งมาให้ผมนะครับ บิลในการซื้อในการเคลมทุกอย่างก็เอามาให้นะครับ ยังไม่ได้เอาไปเพื่อเวลาเอาของมาแล้วก็เอาไปแลกคืนนะครับ เพื่อเอาใบบิลรับเคลมเนี่ยคืนนะครับ ปรากฏว่านะฮะเข้ามาสู่อันแรกก่อนเคลมครั้งแรก ผ่านไปเกือบ หกเจ็ด เดือนไม่ได้ของเคลมคืนนะครับ ตามยังไงก็ต้นขั้วทุกอย่างไม่ได้เลยนะครับ กับร้านนี้ แล้วมันก็มามีเสียอีก เคลมครั้งที่สองก็หายอีกนะครับ หายไปอีกนะครับรวมแล้วนะ ตัวแรกหายตัวที่สองมาแล้วหาย ก็มาโชคดีตรงจุดหนึ่งคือตัวที่ชุดชุดที่ห้าเนี่ยไอชุดอีกที่สองสิชุดที่สามผมเคลมไปอีกห้าตัว มันได้กลับมาอันนี้โชคดีหน่อยอ่ะมาครั้งที่สามที่สี่ที่สี่เคลมอีกสี่อ่ะได้กลับมานะครับ เคลมไปเนี่ยนะครับ ปรากฏว่ามันหายไปสองตัวนะครับ หายไปสองตัวมันก็หลายบาทอยู่นะคะ เงินหายาก คราวนี้ก็เลยตามนะครับ ก็ไม่ได้นะครับเอ่อตามก็ไม่ได้ตามแล้วตามจนเนี่ยล่าสุดที่ที่มีการตามแล้วผมก็ต้องไปเคลมอีกเพราะมันเสียเยอะผมซื้อกับร้านเดียว แต่ผมถูกตั้งคำถามจากเจ้าของร้านว่าทำไมเคลมกับเขาเยอะจังซื้อกับเขาคนเดียวหรอนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมบอกเลยนะครับว่าร้านค้าร้านใดก็ตาม ถ้าคุณไม่เอาคำว่าลูกค้าไปไว้ในใจคุณเนี่ย แล้วคุณกลับมาถามเขาแบบนั้นนะผมบอกเลยนะครับ ผมก็คงจะไม่ได้ซื้ออีกแล้วนะครับ เขาถามผมว่าซื้อกับเขาคนเดียวหรอทำไมเคลมกับเขาเยอะจังนะครับ เป็นอะไรที่เขาไม่ได้เข้าไปดูในประวัติในการซื้อเลยในการที่ผมเป็น customer ของเขานะครับ ว่าผมซื้อเขาเท่าไหร่ตลอดระยะเวลาปีถึงสองปีเนี่ยเยอะมากนะครับ เขาไม่ได้สนใจในจุดนั้น เขาสนใจแค่ว่าจุดทำไมผมเคลมเยอะ ทั้งๆที่ของที่มันเสียเนี่ย มันไปเจอจังหวะของที่เน่าๆจากชุดนี้ล็อตนี้นะครับ ที่มันเสียมา แล้วเราสั่งซื้อมาจำนวนเยอะๆเนี่ยนะครับ นะ นี่คือปัญหานะครับ เดี๋ยวไปพูดถึงไอ้ปัญหาไอ้ของหาย ไอ้ปัญหาของหายเนี่ยถือว่า มันเป็นจุดที่แบบแย่มากในวงการไอทีนะ หลายครั้งที่ผมอยู่ในตรงนี้มาเนี่ยสิบสองปีนะครับ ผมจะเห็นว่ามีคนเนี่ยขโมยเอาของในร้านค้าในหน้าร้านเนี่ยเอาออกมาขายในราคาพิเศษ อย่างสมมติว่าราคาพันหนึ่งเนี่ยโอเคมันขายอยู่ห้าร้อยนะครับ ผมรู้เลยของมันขโมยออกมานะครับเช่นเดียวกับไอ้ของที่ผมเคลมเนี่ย เอส เอส ดี ที่ผมเคลมเนี่ยที่ผมไม่ได้กลับมาเนี่ยคือของมันหายแล้วมันเอาต้นขั้วไปด้วยหาทุกอย่างมันไม่เจอ เท่ากับทุกอย่างนั้นคือจบไปละนะครับจริงๆอ่ะมันเป็นการไปแจ้งความก็ได้นะแต่ว่าการแจ้งความมันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาเลยบางทีมันไม่ได้เรื่องอะไรเลยกลับมานะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้แจ้งความเพราะมันผ่านไปเรื่อยๆมานะครับมันก็ยังมีของที่ผมยังเคลม ที่ผมยังไม่ได้คืนอีกนะครับแล้วส่วนที่ยังค้างที่ผมไม่ได้เอาไปเคลมอีกก็มีนะครับ ซึ่งเรามานั่งรู้สึกว่า จะเอาไปเคลมอีกรู้สึกว่ามันก็คงจะเหมือนเดิมอีกก็เลยตอนนี้ค้างอยู่เนี่ยประมาณ รวมๆแล้วประมาณห้ารายการห้าตัวนะครับที่เราไม่ได้เอาไปเคลมเนื่องจากว่าที่เสียไปสองสิเรื่องเคลมอีกสาม มีความรู้สึกว่า เอ่อเราไม่อยากเสียเวลากับตรงนั้นละนะครับนะฮะเอาเรื่องนี้มา ทำเป็นคลิปเลยซะดีกว่านะครับเราก็จะไม่เอานั่นละ ทั้งหมดนี้นะผมไม่ได้เอ่ยชื่อร้านเลย แล้วก็ไม่ได้พยายามไม่เอ่ยยี่ห้อสินค้าเน่าๆตัวนั้น เพราะนี่คือเป็นบทสัญญาไว้ในใจแล้วว่า ผมจะไม่ไปซื้อสินค้าร้านนั้นอีก นะครับและก็ไม่ซื้อสินค้ายิกผลิตภัณฑ์แบรนด์นี้อีกนะครับนี่คือสิ่งที่เรา อยู่ในใจนะครับเก็บไว้ในใจซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ทั้งหน้าร้านเขาก็เจอเคยเจอหน้ากันแล้วเคยซื้อกันนะคราวนี้มันช่วงโควิดเราก็ใช้วิธีการซื้อแบบออนไลน์เราจะได้ไม่ต้องเดินทางนะครับ ผลมันเป็นแบบนี้นะครับก็เลยเอามา เขาเรียกว่าถ่ายทอดหรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ในการซื้อของออนไลน์นะครับมันเคลมยากนะ จริงๆแล้วผมเป็นคนที่เวลาผมซื้อของผมซื้อนะคราวนี้ผมก็เลยเปลี่ยนละผมไม่ซื้อละพวกนั้นผมก็มาซื้อในในช็อปใหญ่ๆร้านใหญ่ๆนะครับ วันนี้นะผมก็มีการส่งไปรษณีย์ไปเคลมนะวันที่ผมทำคลิปเนี่ยเพราะว่าผมก็ติดต่อในการทำเคลมนะครับได้ใบเลขเคลมมา เสร็จแล้วแล้วผมก็ส่งพัสดุไปให้เขานะครับไปเคลมเออมันก็ดีไม่ต้องยุ่งยากนะไม่เสียเวลาเดินทางด้วยนะครับเนี่ย บิลที่ผมซื้อเยอะแยะมากมาย บิลอยู่แค่บิลแค่นี้ไม่น้อยนะ สำหรับใครที่ทำให้รู้สึกว่าผมเคยซื้อคุณเยอะๆแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ที่คุณแสดงความไม่จริงใจกับผมเนี่ยนะครับ บิลยอดขนาดนี้มันเป็นยอดมันไม่ใช่น้อยๆมันไม่ใช่แค่พันหมื่นหรือแสนนะเป็นล้านนะครับ นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมแสดงว่าผมมีศักยภาพในการขายการซื้อนะครับ แต่ว่า ร้านค้าหรือคนที่ ซื้อแล้วคุณไม่ได้ดูข้อมูลว่าการซื้อการเป็นลูกค้าของผมว่ามันซื้อมากน้อยแค่ไหนนะครับ คุณก็มาแบบนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของการทุจริตอะไรต่างๆนะครับ การขายการคุณมีลูกน้องหน้าร้าน ซึ่งเป็นลูกน้องที่แย่ๆออกไปเสร็จแล้วคุณก็ไม่รับผิดชอบ คุณก็โยนความผิดให้กับลูกน้องว่าลูกน้องเป็นคนขโมยออกของเอาไปขายแล้วก็เอามาเคลมกันไม่ได้ คุณก็ตัดความรับผิดชอบไปครับ ลักษณะแบบนี้ผมเคยเจอนะ ผมเอาเอาโน้ตบุ๊กของผมอะไปฝากให้อีกร้านหนึ่งเพื่อที่จะหาบอร์ดให้ผม แล้วไอ้เด็กช่างไอ้คนเนี้ยนะครับ ยำของผมแล้วผมก็ไม่ได้ของคืนนะครับ ไอ้เจ้าของร้านมันให้ผมไปแจ้งความ แจ้งความเพื่อที่จะนะครับโดยที่มันไม่รู้เลยว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเปิดเกิดที่ร้านคุณคุณต้องรับผิดชอบ ไม่ใช่ว่าคุณจะให้ผมไปแจ้งความเพื่อที่จะมาเอาความ มาเอาผิดลูกน้องคุณนะครับเช่นเดียวกับร้านที่ผมเคลมของนี่เหมือนกันนะครับ คุณปัดความความรับผิดชอบ โดยที่บอกว่าเด็กคนนี้มันขโมยของออกไปแล้วมันก็ลาออกไปแล้วแล้วมันหาของไม่เจอหาต้นขั้วไม่เจอ คุณก็เลยไม่รับผิดชอบนะครับมันก็นี่แหละนะครับมันจะส่งผลให้กับ ร้านค้าคุณนะครับ โอเคผมเจอคนเดียวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวคนอื่นเขาเจอตามลักษณะแบบนี้มานะครับ รับรองว่าคุณก็จะอยู่ในวงการนี้ไม่ได้นะครับชีวิตในการนะฮะที่จะใช้ ยึดอาชีพในการอยู่ในวงการไอทีแบบนี้คุณก็จะลำบากขึ้นนะครับ เส้นเดียวผมผมไม่ทำนะครับอย่างลูกค้าที่ผมยอมที่จะต้องจ่ายเคลมให้ลูกค้า โดยที่ผมยังไม่ได้เอาของไปเคลมเลยนะครับนี่แหละ เพราะว่าหนึ่งคือลูกค้าที่อยู่กับผมมันสำคัญมากกว่าการที่ ไอ้เรื่องเงินเรื่องเคลมนะครับนะเราต้องเข้าใจเขาว่าเขาเสียเงินใช้มาใช้บริการเรามาซื้อของกับเรามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเราต้อง เ, เก็บนะครับ เอา รักษาความรู้สึกของลูกค้าเอาไว้นะครับเช่นเดียวกับร้านค้าที่ผมไปซื้อของ ถ้าคุณไม่รักษาผมไว้ผมเป็นลูกค้า นั่นก็คือหมายถึงว่าคุณก็จะไม่ได้ลูกค้าอย่างผมอีกแล้วนะครับเพราะว่าผมก็บอกไปแล้วว่านี่คือเป็นการยุติในการซื้อขายกับร้านนี้แล้วก็แบรนด์ผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบนี้นะครับ แบรนด์มีความผิดตรงการที่คุณผลิตสินค้าที่ไม่ดีคุณไม่มีคุณภาพ นะครับ ส่วนร้านขายถือว่าคุณไม่มีความรับผิดชอบในการที่จะเคลมสินค้าในจำนวนที่มันหายหรือมันสูญเสียไปนะครับ โอเคนะฮะอันนี้เอามาแชร์กันนะครับว่า สำหรับ ผมก็ต่อไปนี้ก็ตัดสินใจที่จะซื้อกับร้านที่มีชื่อใหญ่ๆนะครับ เวลาเราเคลมของง่ายๆ ไม่ต้องเดินทางก็จะดีครับ พอส่งของไปเคลมไปอะไรกันอย่างเงี้ยครับ แต่ผมก็จะเก็บเอกสารหลักฐานไว้ทั้งหมดเพื่อง่ายต่อการเคลมนะครับนะมันก็จะดีกว่านะครับ ดีกว่าลักษณะแบบนั้นนะครับ โอเคนะฮะเรามาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการซื้อสินค้านะครับ แล้วมันมีการเคลมนะครับ สำหรับลูกค้าผมร้านเพื่อนกันคอมพิวเตอร์ ถ้ามีลูกค้าซื้อกับผมไป คุณไม่ต้องไปรอของเคลม ผมจะเคลียร์ให้เร็วที่สุด ถ้ามีการเคลมก็อาจจะต้องรอนิดนึง แต่ อันไหนที่มีของมีสต็อกอยู่แล้วนะครับ ผมจะเคลียร์เปลี่ยนให้เลย แล้วผมจะทำหน้าที่รับผิดชอบในการเคลมของผมเองนะครับ นะฮะนี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับลูกค้าผมนะฮะเพราะฉะนั้นลูกค้าจะต้องสบายใจกับเรื่องนี้ได้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ โอเคนะฮะ อันนี้คือการมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับทางเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับนะฮะ ก็ขอจบแต่คลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ